สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะ ต่อจากคลิปที่ผ่านมานะคะ เนื่องจากว่า memory เต็มค่ะทุกคน <laughs> ลบวิดีโอเก่าออกนะคะ แล้วก็ถ่ายใหม่ กลุ่มนี้นะคะ เป็นกลุ่มที่เราถอนออกมา จากกระถางเพื่อที่จะเอามาแยกใส่กระถางนะคะ ส่งให้กับเพื่อนนะคะ ว่านชนิดนี้นะคะ เป็นว่านโบราณ คนสมัยก่อนมีความเชื่อว่าเป็นว่านเสริมดวงค้าขายนะคะ ลักษณะดอกเนี่ยเขาจะขึ้นตรงบริเวณโคนต้นค่ะ มีชื่อเรียกว่าว่านดอกทอง หรือ ว่านมหาเสน่ห์นะคะ อันนี้คือดอกค่ะทุกคน วันนี้เราจะเลือกต้นที่มีดอกให้เพื่อนนะคะ นี่คือลักษณะ การแตก ต้นใหม่หรือว่าการแตกไหลค่ะ ถ้าเขาแตกไหลเขาจะแตกด้านข้างออกมาเรื่อยๆ ดังนั้นเวลาเพื่อนๆปลูกก็ต้องเตรียมภาชนะที่ใหญ่ๆนะคะ เขาจะแตกไหลแตกไหลออกมาแบบนี้ค่ะ ถ้าดินอุดมสมบูรณ์นะคะ แล้วก็มีปัจจัยที่เหมาะ เขาก็จะออกดอกได้เยอะมากๆเลยค่ะ นี่คือ ต้นไม้ที่สร้างเงินให้กับเรามหาศาลเลยนะคะ เป็นต้นไม้อันดับหนึ่งที่สร้างกำไรสร้าง อาชีพการขายต้นไม้ให้กับเราค่ะ คือว่านดอกทองนะคะ ก็ถือเป็นว่าน มีพระคุณสำหรับ ครอบครัวของกิกกี้นะคะทำให้เรา มีรายได้นะคะ วันนี้เราก็จะมา แยกใส่กระถางนะ เพราะว่าทั้งหมดเนี่ยอัดเข้าไปในกระถางไม่ได้ค่ะทุกคน หรือว่าได้ลองดูก่อนนะ น่าจะได้ ประมาณ2กระถางนะคะ สำหรับดินปลูกนะคะ ก็เป็นหน้าดินทั่วๆไปค่ะทุกคนที่เราไปขุดเอา ตามบ้านเราเนี่ยแหละค่ะ ว่านนะคะ เราจะใช้ดินร่วนดินทราย ถ้ามีแกลบเนี่ยผสมเข้าไปก็จะทำให้การเจริญเติบโตเร็วนะคะ แต่เนื่องจากว่าถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรค่ะ เราก็ใช้ดินร่วนบ้านเราเนี่ยนะคะ ในการปลูก ข้อควรห้ามนะคะ ก็อย่าใช้สารเร่งการเจริญเติบโตไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยเคมีหรือน้ำยาเร่งนะคะ เพราะว่าคนปลูกว่านเนี่ยนะคะ คนปลูกว่านหรือการเจริญเติบโตของว่านจะบ่งบอกถึงลักษณะ แล้วก็ความโชคดีของผู้ปลูกนะคะ ดังนั้นอย่าใช้ปุ๋ยเคมีเด็ดขาดค่ะ วันนี้กิกกี้ก็แยกได้เนี่ย จะแยกให้เพื่อนแบบว่ามีดอกติดไปด้วยนะคะ แบบนี้เลยนะ ปกติแล้วเนี่ยคนที่ซื้อว่านเนี่ยก็อยากได้ทั้งต้นสีแดงต้นสีเขียวนะคะ ต้นตัวผู้ตัวเมียแล้วก็อยากได้ดอกค่ะ เพราะว่าดอกเนี่ย ขึ้นยากมากๆเลยนะคะ แต่ที่บ้านของเราไม่รู้เป็นไรค่ะ ขึ้นเยอะ แบบมีเยอะมากๆเลยค่ะ เราก็พร้อมจะให้เพื่อนแบบต้นสวยๆนะคะ อย่างต้นนี้นะคะทุกคนดู อันนี้ก็ดอกเยอะนะ อันนี้จะให้แม่ ที่อยู่ชลบุรีนะคะ แล้วก็เพื่อนที่อยู่กรุงเทพมหานครนะ ส่วนอีก2จังหวัดกิ๊กกี้จะสำรวจ มีแน่นอนค่ะ เพราะว่ากิ๊กกี้ก็แยกขยายแล้วก็ปลูกลงในกระถางลงในดินค่อนข้างเยอะนะคะสำหรับว่านดอกทองแบบว่ามีไม่จำกัด ใครที่สั่งซื้อนะคะ ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ กิ๊กกี้มีขายให้แน่นอนนะ 159 199 189 นะคะ ราคาประมาณนี้ละค่ะ เป็นว่าน แห่งความโชคดีค่ะ กิ๊กกี้ปลูกว่านชนิดนี้ กิ๊กกี้ก็ได้รับแต่ความโชคดีนะทุกคน ปลูกง่ายๆแบบนี้นะคะ แต่ข้อสำคัญของการปลูกว่านดอกทองนะคะ เพื่อนๆต้อง รองด้วยภาชนะน้ำเพราะว่าเป็นพืชที่ต้องการน้ำ ถ้าน้ำเพียงพอเนี่ยเขาก็จะออกดอกแล้วก็ต้นอวบสวย ให้โชคให้ลาภเราด้วยนะ คนพบเห็นก็ได้รับโชคด้วยค่ะ และนี่ก็คือว่านดอกทอง หรือว่านมหาเสน่ห์ ซึ่งเป็นต้นไม้ที่สร้างรายได้อันดับหนึ่งของที่บ้านของเรานะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ ขอให้ทุกคนร่ำรวยร่ำรวยมีความสุขนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ